อะไรขึ้นคะทำไมถึงรักสะดุดขนาดนั้นคะ
ก็เอ่อเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องระหว่างมีปัญหากันระหว่างระหว่างผมกับมารีนะครับในการในการ เขาเรียกว่าคบกันผมเชื่อว่าก็น่าจะเป็นปัญหาของ ทุกคนที่มีชีวิตคู่แหละอาจจะมีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันบ้างในบางครั้งที่เราที่เราคบกันอะไรเงี้ยฮะก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็แล้วก็ ทำให้เอ่อมันมันเกิดปัญหาใน ในวงกว้างคนรอบข้างอะไรอย่างงี้ด้วยครับก็ก็ได้รับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผลกระทบจากจากคนข้างนอกที่ที่เข้ามาหาเราหาครอบครัวเราเยอะเหมือนกันครับ เออจริงๆแล้วก็ยอมรับว่าเราเราก็มีมีโอกาสได้ พูดคุยกันแล้วก็แล้วก็ตกลงกันว่าเออจะตอนแรกจะมีการแบบถอยคนละก้าว
อืม
นะครับอ่า จากจากปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยด้วยเราสองคนนี่แหละที่ที่ไม่เข้าใจในในกันและกันแล้วก็มีปัญหาเกิดขึ้นก็เลยแบบเออคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะเออลองลองลดสถานะลงนะอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอพอมันเกิด feedback จากการที่ น้องลบรูปใน ไอ จี อะไรเงี้ยฮะมันก็เลยทำให้ คนแบบว่า ไปตีความว่าแบบว่าเลิกกันแล้วแล้วก็บอกเลยว่าเป็นปัญหาของผมกับมารีสองคนนะฮะที่เกิดขึ้นคือครอบครัวของผมเนี่ยไม่เคยแบบ ไม่ต้อนรับเขาเลยนะฮะสังเกตได้ว่าไปเที่ยวสุพรรณบ่อยๆแล้วก็อีกบ้านหนึ่งก็แบบมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า เนื่องจากบ้านเราสองคนเนี่ยมีปัญหากันจริงๆครับก็เลยก็เลยมีปัญหานี้เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็แล้วก็พอเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสมานั่งคุยกันได้มีโอกาสมาคุยกันคือเราไม่ได้ ขาดการติดต่อกันนะฮะแต่ว่า ก็ยังคุยกันเหมือนเดิมแต่ว่าเออเราเราเราลองปรับกันไหมเราลอง คุยกันไหมคือช่วงที่ผมหายไปเนี่ยเป็นช่วงที่เรา เราตัดสินใจก่อนเราพยายามแก้ปัญหาก่อนพยายามแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างเราก่อนว่าเฮ้ยให้มันให้มัน ให้มันลงตัวที่สุดคือเราไม่อยากออกมาพูดอะไรเร็วๆเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าถ้าเราพูดออกไปปุ๊บเนี่ยมันจะแบบ มันใช่คำตอบที่เราต้องการหรือยังอะไรเงี้ยฮะก็เลยก็เลยลองแก้ปัญหาดูเองก่อนให้มันให้มันจบก่อนนะครับแล้วก็พอเราแก้ปัญหาแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยออกมาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราก็ยอมรับว่ามันมันถอยคนละก้าวจริงๆแต่ว่าวันนี้เราก็พยายามที่จะแบบอ่ะลองทำลองสู้กันใหม่ลอง ลองเริ่มต้นใหม่ให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยผมไม่เคยคิดมีคนอื่นเลยไม่เคยคิดนอกใจเขาเลย
อืม
นะครับนี่จะเป็นปัญหาเดียวที่จะไม่เกิดขึ้น
อืม
นะครับในช่วงที่เราคบกันผมผมตั้งใจเอาไว้มากๆนะครับก็ไม่ใช่ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของการที่ผมมีคนอื่นเลยแน่นอนครับ
อืม
ก็ รู้สึกดาวนิดหน่อยครับคือยอมรับเลยว่าคือจริงๆผมอาจจะเจอเรื่องนี้มาเยอะนะกับการที่แบบเลิกกับใครก็จะมีคนถล่มอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ค่อนข้างจะหนักหนักมากๆนะฮะ แล้วไม่ใช่มาแค่ผมคนเดียวคือถ้าผมคนเดียวยังโอเคแต่ว่าผม มันมันลามไปถึงครอบครัวของผมที่แบบเขาเขาไม่ได้พร้อมไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นที่จะแบบมา มารับเรื่องอะไรพวกนี้ได้บางคนแบบต่อว่าไปถึงแม่ผมแล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งของผมอะไรเงี้ยก็ อยากให้จริงๆแล้วเนี่ยคืออยากจะชี้แจงว่า ครอบครัวของผมนะฮะรักทุกคนที่ผมรักอยู่แล้ว
อืม
ไม่มีการต่อต้านหรือว่ามีการแบบ เอ่อไม่ต้อนรับอะไรทั้งสิ้นนะครับมัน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 คือปัญหาของผมกับมารีเท่านั้นจริงๆ
อืม
คือแม่ผมก็เครียดแม่พ่อผมก็เครียดอะไรเงี้ยก็ก็อยากจะ
อืม
บอกทุกคนว่าถ้าเกิดจะว่าอะไรก็คือว่ามาที่ผมคนเดียวไม่อยากให้ลามไปถึงครอบครัวผมสภาพจิตใจนั้นเป็นยังไงเอ่อยอมรับว่าก็ก็มีดาวบ้างเพราะว่าคือผมอ่านเยอะมากคือผมอ่านเยอะมากนะครับแต่ว่าเอ่อหลังๆพยายามแบบ
อืม
พยายามเลือกที่จะแบบ สำหรับ message
อืม
ข้อความที่ที่ เอ่อเขาเตือนเราเขา
อืม
เขาติเราในมุมที่แบบเออเราเราผิดจริงๆเราไม่ดีจริงๆอันเนี้ยพยายามกลั่นกรองอันไหนที่มันที่มันเกินความ เกินความพอดีเราเราก็พยายามตัดทิ้งออกไปนะครับ จุดที่ทำให้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าคือเราเรามานั่งคุยกันก่อนเรามานั่งแก้ปัญหากันว่าเฮ้ย อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีของเราอะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีของแต่ละคนเราเราจะปรับให้กันได้ไหมเราจะลองสู้กันอีกครั้งไหมนะครับผมก็ ก็ตกลงกันว่าเราก็ลองสู้กันอีกครั้งหนึ่งก็เลยก็เลยกลับมาเอ่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
กลัวไหมคะว่าว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิดต้องมีปัญหากันอีกครั้งสังคมจะต้องจับตามองอีก
กลัวไหมตอนนี้ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วครับนะผมเชื่อว่าอันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เราที่เราเจอกันมาแล้วก็ผมก็พยายามบอกว่าคือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันไม่มันไม่ใช่ก็ ก็ไม่ได้อยากให้แบบ เอ่อ โซเชียลอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ก็คงแบบ ตัดสินใจด้วยกันแค่นั้นสองคนอะไรเงี้ยครับ